เป็นบ้านไม้ บ้านเก่าแก่เลย
มาเป็นร้อยชีวิตมาอยู่ตรงเนี้ย สมัยก่อนลาวก็ข้ามไม่ได้ เวียดนามก็ข้ามไม่ได้ลุงโฮต้องอ้อมจากเมืองจีนเข้าไทย
มาอยู่ตั้งแต่ตอนยังไม่ได้เป็นประธานนี่มันหมวกหมวกทหารนี่มัน
โอ้ยังไม่
บ้องยาฝิ่น สวัสดี ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านลุงโฮนะครับ บ้านลุงโฮยินดีต้อนรับ นี่เป็นจุดท่องเที่ยวบ้านนาจอก นครพนม บ้านนาจอกเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ตั้งอยู่ริมถนนสายนครพนมสกลนคร ตำบลหนองญาติ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม เกษตรกรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยเชื้อสายยวน มีการประกอบอาชีพการเกษตรแบบยังชีพในครัวเรือน ท่านจะได้พบกับบรรยากาศของบ้านสวนแบบโบราณที่ร่มรื่น ซึ่งมีการอนุรักษ์ไว้ให้เป็นสภาพเดิมๆมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีบ้านพักโฮจิมินห์ อดีตผู้นำเวียดนาม ไป ที่พำนักของประธานโฮจิมินห์ อดีตผู้นำเวียดนาม มาพักอยู่ที่ประเทศไทยระหว่างปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ โอ้อยู่นานกัน ไปเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในครับ
ท่านโฮจิมินห์ โฮชีมินห์ หรือลุงโฮ ที่ชาวเวียดนามเคารพรัก เป็นนักปฏิวัติ และรัฐบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ของเวียดนาม ท่านเกิดเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ และอุทิศตนทั้งชีวิตให้กับการเรียกร้องเอกราชของเวียดนาม จากการปกครองของฝรั่งเศส ท่านเป็นผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์เวียดนาม และเป็นผู้นำในการประกาศเอกราชของประเทศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า รวมถึงนำพาเวียดนาม ต่อสู้จนได้รับชัยชนะในสงครามเวียดนาม ท่านถึงแก่อสัญกรรมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า แต่ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งการปลดปล่อยชาติ และความเป็นเอกภาพของเวียดนาม มาจนถึงปัจจุบันครับ
โอ้โห นี่ครับ เขาบอกว่าต้นมะพร้าว ต้นไหนล่ะ ต้นนี้เหรอเนาะ ท่านโฮจิมินห์ปลูกไว้ เดินเข้ามาข้างในก็จะเป็นบรรยากาศเหมือนบ้านสวนทั่วๆไปเนาะ เดี๋ยวดูเขาดิ นี่เหรอ บ้านท่านโฮจิมินห์ เนี่ยนะ โอ้ ไหนล่ะ นี่เหรอ โอ้ มีสวนดอกไม้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นต้นไม้แก ต้นมะเฟืองต้นนี้ปลูกโดยท่านโฮจิมินห์ในระหว่างที่ พำนักอาศัยนี่ ก็คือต้นนี้ ต้นใหญ่โตท่านปลูกไว้ อ่ะไปดูที่บ้านเลย เป็นบ้านไม้ ไม้ทั้งหลังเลย บ้านเก่าแก่เลย A place where President Ho Chi Minh used to stay นี่ก็เป็นบาน บานหน้าต่างแบบสมัยก่อนเลยเนาะ นี่มีรูปเก่าๆ
สมัยลุงโฮมาอยู่หมู่บ้านนี้ยังไม่มี ยังเป็นป่าอยู่ค่ะ
อืม
พอดีปู่มาเจอย่าคนไทยย่าเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้
ครับ อืม
ปู่กับลุงโฮเป็นคนเวียดนามปู่รุ่นพี่ลุงรุ่นน้องห่างกันสิบสองปีมาเจอย่านี่แหละ ย่าเป็นเจ้าของที่ดินตรงนี้
โอ้
ลุงโฮมาตอนอายุสามสิบสามสิบหกมาอยู่ตรงเนี้ย
ก็
มาเป็นร้อยชีวิตมาอยู่ตรงเนี้ยสมัยก่อนลาวก็ข้ามไม่ได้เวียดนามก็ข้ามไม่ได้ลุงโฮต้องอ้อมจากเมืองจีนเข้าไทยวิจิตรเชียงใหม่เชียงรายหลายจังหวัดค่ะออกกว่าจะถึงกรุงเทพกรุงเทพไปบวชสักพักหนึ่งบวชเสร็จก็มาอีสานแล้วมาอุดรปู่ต้องเดินทางไปรับที่อุดรนะคะ แต่ถ้ามาอยู่จริงๆประมาณห้าหกปี บ้านอย่างนี้ร้อยกว่าปีเพิ่งบอนะสี่สิบปีนี่เองถ้าจะปลูกมะเฟืองกับมะพร้าวแกปลูกร้อยกว่าปีนะคะ
แต่มีการ
จะมีห้องครัวเกวียนเราข้าวเหลือแต่โต๊ะของแท้จริงนะคะ
นี่โต๊ะทำงานอันนี้ใช้
อนุรักษ์ไว้ค่ะใช่
ใช้จริงเลย
ค่ะเพราะลุงพลหนุ่มโสดน้องนอก น้องนอกคนไหนมีครอบครัวก็นอนข้างใน
อ๋อท่านท่านเป็นหนุ่มโสด
ใช่
มีรูปเก่าๆเยอะเลย
ค่ะ จะมีเราข้าวเกวียน ด้านหน้าจะเป็นทุ่งนาทำนาของแกนะคะ ของดั้งเดิมแกอยู่นี่แหละ นอกจากก๊อปไปที่ใหม่อันนั้นไม่ใช่ของจริง ของจริง สมัยก่อนยังเป็นป่ายังไม่ใครอยู่หญ้าเบี้ยเล็กชาวบ้านชุนหลังชาวบ้านไม่เกี่ยวนะคะ
แล้วก่อนที่แกมาอยู่เนี่ยคนเวียดนามมาอยู่ก่อนหรือเปล่า
ไม่สมัยก่อนยังไม่มีคนเวียดนามมาอยู่เลย
ไม่มีเลย อ๋อหลังจากนั้นก็
สมัยนั้นไม่มีใครเจอลุงโฮนะไม่รู้จักลุงโฮหรอกสมัยก่อนน่ะ
อ๋อแกมาอยู่แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าแกเป็นใคร
ไม่มีใครรู้ ยังไม่มีใครเกิดเลยรู้รู้แต่เจอลุงโฮแปดขวบพ่อพี่อ่ะเจอลุงโฮแปดขวบ
ทันใช่ไหมครับ
ทันค่ะเจอลุงโฮแปดขวบทันค่ะ จะมีห้องครัวนะไปดูห้องครัวเก่าๆนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ
ห้องนอนค่ะสลับกันนอน
อืมห้องนอน
อ่า มันกว้าง สมัยก่อนไม่เป็นป่า
โอ้นี่เป็นน่าจะเป็นหมวกทหารเลย
ค่ะหมู่เก่าๆแล้ว
แกมานี่มาแบบชาวบ้านหรือว่าเป็นทหารมา
แม่เป็น เป็นชาวธรรมดายังไม่มีตำแหน่งค่ะเป็นชาวธรรมดายังไม่ทหาร
อืม มาตอนนั้นแกยังไม่ได้เป็น
ยังไม่เป็นประธานค่ะหลังจากเมืองสงบและเป็นประธานที่ดี
เออ อ๋อกลับไปนู่น
กลับไปคุกผู้ชุผู้เอกราชเป็นประธานที่ดีจนอายุห้าสิบห้าปีแต่ถ้าเสียไปอายุเจ็ดสิบเก้าปีวันที่สองกันยายนสองพันสิบสองค่ะ จะห้องครัวอันนี้
ห้องห้องครัว
ทำกับข้าว
โอ้ห้องครัวทำกับข้าวที่นี่
ใช่
ก็ทำกับข้าวก็กินกันทั้งหมดโอ
กินโดยเราไม่ไฟ้ฟ้าไม่ใช่ค่ะ
มาอยู่ตั้งแต่ตอนยังไม่ได้เป็นประธาน
โอ้ยังไม่เป็นหลังจากเมืองสงบเข้าไปเป็นประธานธิบดีแล้วค่ะ สมัยลุงโฮมาอยู่ตรงนี้บ้านนี้ยังไม่มียังเป็นป่าอยู่ค่ะ
อืม บ้านหลังนี้เลยเหรอครับ
ค่ะบ้านหลังนี้บริเวณเดียวกัน
อ๋อ อันนี้เดิมหรือปรับปรุงมาใหม่
อันนี้บ้านนี้สร้างแปดสิบปี
บ้านลุงโฮจิมินห์
ลุงโฮจิมินห์
ลูกหลานก็ต้องดูแล
แล้วเราดูแลตรงนี้ไม่มีงบให้ไงเราช่วยเหลือตัวเอง
อ๋อพอมีสงครามท่านโฮจิมินห์ก็มาอยู่นี่
มาอยู่นี่ของจริงดั้งเดิมแต่อยู่เนี่ย
ก็เลยทำให้นครพนมเนี่ยมีคนเวียดนามเยอะ
เยอะหมู่บ้านที่เป็นเวียดนามเวียดนามก็เยอะ
เอาอะไรมาขายครับ ของเวียดนามเหรอครับเนี่ย
ของเวียดนามหมดเลยจ้ะ
เน้นของเวียดนาม
อันนี้เป็นชา มีหมวกลุงโฮหมวกกะโหลก
นี่เป็นหมวก หมวกเวียดนาม แล้วนี่อะไรเนี่ย
อันนี้คือบ้องยาเส้นบ้องกัญชาบ้องสูบบุหรี่
ก็ อ๋อ อ๋อ เป็น เป็นของที่ระลึกอะไรเงี้ยผมไม่ได้
ค่ะของที่ระลึกของเวียดนามส่วนมากไปซื้อไปโชว์
นี่คืออะไรอ่ะ
บ้อง
ใหญ่อ่ะ
สมัยลุงโฮแกสูบฝิ่น
ตูฟิน ตูฟิน
อ๋อก็นึกว่าปืนใหญ่
ไม่ใช่ ปืนใหญ่อะไรจะเล็กขนาดนี้ล่ะ
ดูได้
ดูรูปลุงโฮ หนีสงครามมาอยู่ที่นี่ แล้วก็กลับไป
สงครามมาอยู่ตรงนี้กลับไปกู้เอกราชนะคะ
กู้เอกราช โอ้แต่ก็อยู่หลายปี
อยู่ประมาณห้าหกปีค่ะ
กาแฟเวียดนามนะ มีหลายอย่าง
กาแฟขี้ชะมดกาแฟดำขนุน
นี่ขี้ชะมดเลย ขี้ชะมดนี่คือ
กาแฟดำ
ต้องไปทีนวันปะ
เป็นทีนวันอันนี้กาแฟสดจำปาสักของเราค่ะ
หน้าอะไร
ไปบดเอาแล้วไปคั่วเอา
หมวก
หมวกหนามากเนี่ยใช้ดีค่ะตรงนี้
หมวก นี่มันหมวก หมวกทหารด้วยเนี่ย
หมวกทหารเวียดนาม
บ้องยาฝิ่น ในสวนบ้านลุงโฮ ตรงนี้นะลุงโออาจจะเคยเดินผ่านมาแล้วนะ นี่เป็นห้องครัว พามาดูห้องครัวอีกรอบหนึ่ง ห้องครัว ก็จะมีของเก่าๆเก็บไว้ นี่อุปกรณ์ในการสร้างบ้านแน่เลยกับกบใส่ไม้ชาม เนี่ยครับ ก็บ้านลุงโฮนะครับ ท่านมาอยู่อาศัยนี่ก็ร่วม ห้าหก ปี ก็มีคนพามาครับ มีคนดูแลที่นี่ก็จะเป็นคุณปู่เป็นคนพาลุงโฮมาอาศัยอยู่ที่นี่ มาตั้งแต่ก่อนที่ท่านจะย้อนกลับไปกู้ชาติ ก็เป็นประธานโฮจิมินห์ สมัยที่อยู่กันเนี่ยยังไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร เมื่อกี้ป้าแกบอกว่าแกทันลุงโฮนะ ตอนลุงโฮมาอยู่แกอายุประมาณแปดขวบ แกเป็นหลานของปู่ ปู่เนี่ยเป็นคนพาลุงโฮมาอยู่ที่นี่ ลุงโฮเขาถ้าเขาก็ต้องหาคนรู้จักที่เมืองไทยอ่ะ แล้วก็พามาพักที่นี่ เอาโอเค เดี๋ยวไปดูที่อื่นบ้างครับ ไป